อ่ะหลังจากที่เราไปลองโกโก้อาม่ามาแล้วนะคะ เราอยากมาลองอีกร้านหนึ่งที่แบบเด็ดอะเด็ดเรื่องโกโก้เหมือนกัน แล้วตอนนี้เราถึงร้านแล้วแล้วกลิ่นแบบกลิ่นโกโก้หอมมากอะคือหอมมาถึงหน้าร้านเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเราอยู่กันที่ร้านอะไร อ่านี่ไงเราถึงแล้วค่ะร้าน Black Jack Coffee อยู่ทาวน์อินทาวน์อ่ะไปพิสูจน์ดีกว่าว่าโกโก้เขาจะเข้มข้นขนาดไหน ในเมื่อเรามาพิสูจน์โกโก้มามาแล้ว ต้องมาพิสูจน์ร้านนี้บ้าง Black Jack ไป โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะ ที่ทีเด็ดคือโกโก้อาม่ามีอาม่าใช่ป่ะแต่ที่เนี่ย Black Jack อะมีอาบังสวัสดีค่ะพี่บังขออนุญาตเรียกพี่บังแต่จริงๆชื่ออะไรคะพี่บัง
เอ่อชื่ออาร์มณัฐพงษ์จันทร์สว่างครับ
อ๋อพี่อาร์มพี่อาร์มนั่นเองโอเคพี่อาร์มค่ะทำไมที่นี่ถึงชื่อร้านว่า Black Jack อะคะ
เอ่อ black เป็นความหมายของดำครับตามตามที่เรารู้กันก็ black ก็คือดำโทนสีทุกอย่างก็จะเป็นดำ
ค่ะ อ๋อ
อ่าแล้วก็แจ็คก็หมายถึงผู้ชายครับผม
อ๋อ อ๋อก็เป็นแบบผู้ชายผิวสีดำอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วอ่าพี่อาร์มนะคะเห็นพี่อาร์มอย่างนี้คือเข้มใช่ไหมโกโก้ต้องเข้มมาก เรามาดูดีกว่าว่าเมนูแนะนำของที่ร้านมีอะไรบ้าง
อย่าง signature ก็จะเป็นโกโก้โกโก้ละหนึ่งแล้วก็ชาสองชาแดงชาดำแล้วก็ชามะนาวจะเป็นกาแฟโบราณครับ
งั้นจัดเมนูแนะนำให้หน่อยค่ะ
ที่ร้านก็จะเป็น signature จะเป็นโกโก้ครับชาชัก
เอาโกโก้ชาเขียวด้วย กินให้เข้มคืนนี้ค้างไปเลย <laughs> Black Jack นะคะที่ย้ายมาใหม่ตรงนี้เนาะจะมีที่นั่งแบบเป็นบาร์ใช่ คือแบบนั่งจิบโกโก้ดูวิวโหชิลที่บางคนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมร้านใหม่สวยมากค่ะมีที่นั่งด้วยนะคะอ่ามาเริ่มอันแรกกัน คือตอนแรกอะเห็นอะคือโกโก้ข้นมากเขาแบบใส่น้ำแข็งแล้วใส่โกโก้เลยโกโก้ข้นๆเลยอะ เจ้มจนมาก นี่ขนาดแบบว่าน้ำแข็งละลายไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ยังแบบมีความเข้มข้นมากอ่ะ เอาเป็นว่าน้ำแข็งละลายหมดก็น่าจะยังข้นอยู่อ่ะ เอาจริงๆ มาชาชัก อ่า ตัวนี้หอม ใครแบบถ้าโกโก้เข้มไปนี่ชา เออใช่มันมีฟองทุกคน เพราะว่าเขาแบบว่าแบบมีเป็นชาชักเนาะ มันก็จะแบบมีการแบบว่าชักอ่ะ เออ มันก็จะเกิดแบบมีฟองอ่ะ เนื้อชามันจะละมุนเพราะว่าเป็นชาชักเนาะ เนี่ย แล้วก็เกิดฟองด้วย โดยไม่ต้องใช้เครื่องตีเลย โกโก้มัทฉะมาเข้ากันไหม อืม มันจะมีความเข้มของโกโก้แล้วปลายอ่ะกลิ่นกลิ่นก็จะแบบมีความหอมของชาเขียว แบบมาถึงร้านเลือกไม่ได้ อยากกินโกโก้ด้วย อยากกินชาเขียวด้วยแก้วนี้เลยค่ะ mix ไปเลยก่อนหน้านี้ไปมาเหมือนเพิ่งย้ายร้านใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปผิดร้านมาไปผิดที่มา
ใช่ครับเพิ่งย้ายร้านมาประมาณตั้งแต่ต้นเดือนมีนาตอนนี้ก็สามเดือนแล้วครับเอ่อร้านใหม่ที่ย้ายมานะครับจะอยู่ประมาณโครงการใหม่ของ The Scene ครับเป็นชื่อโครงการ The Zone ทาวน์อินทาวน์
อ๋อเปิดทุกวันไหมคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เอ่อร้านเปิดค่อนข้างจะทุกวันเปิดประมาณวันธรรมดาก็เปิดประมาณเก้าโมงจนถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์กับหยุดนักขัตฤกษ์ก็ประมาณ สิบโมงจนถึงสองทุ่มโดยประมาณครับ Preawpakth รีวิว